Outside every darkened door where blues won't haunt you anymore.
มอเตอร์วาไรตี้ในช่วงที่ 2 ค่ะ ในวันที่ราคาน้ำมันปรับลดลงนะคะ 30 สตางค์ทุกชนิดใช่ไหมคะอาจารย์คะทุกชนิดเลยเนาะอ่ะก็เป็นข่าวดีต้อนรับสิงหาคมนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ค่ะว่ากันด้วยเรื่องของการเปิดสายพูดคุยถามตอบกันนะคะ จากคุณผู้ชมทางบ้าน2หมายเลขนี้นะคะ 029349258-9 ย้ำ SMS ค่ะ 4838377 พิมพ์ M เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความ แล้วก็ขอย้ำเรื่องเวลาอีกนิดนึงกันแล้วกันนะคะ หลายท่านถามถึงนะคะ โดยเฉพาะแม่ผมนี่แหละ6 โมงตรงรีบโทรเข้ามาเอ้าอยู่ไหนทำไมไม่เจอ
ครับ
เราเปลี่ยนเวลานะขยับมาเป็น 18:20 น.นะคะ กับการเริ่มต้นรายการของเรานะคะ ฝากบอกต่อด้วยนะคะ คุณผู้ชมเนาะโอเค
กลับนะฮะ 18:20 น.นะครับ
20 นาทีค่ะ เอาละระหว่าง
แต่ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันลดลงนะฮะ
น้ำมันค่ะ
ก็ มันก็จะก็เป็นดีครับเป็นสิ่งที่ดีครับซึ่งหลายฝ่ายคงจะกลัวว่าเวลาไอ้ที่น้ำมันดิบมันรั่วอย่างเนี้ยนะฮะมันก็จะขึ้นราคาแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับคนที่มีความผิดนะครับก็เลยต้องทำอะไรที่มันกลบเกลื่อนความผิดสักนิดหนึ่ง
อ๋อจะมีผลหรือเปล่า ค่ะ ลดไป 30 สตางค์เนาะ
<laughs> ครับ
อ่ะเอาละค่ะเราเข้ามาพูดคุยกันค่ะ แล้วก็ SMS ด้วยนะคะ งั้นระหว่างรอสายหยิบ SMS ขึ้นมาให้อาจารย์ช่วยตอบให้ก่อนละกันเนาะนะคะ
ครับ
คันแรกวันนี้เป็น Honda Jazz ปี 2006 ค่ะ บอกว่าเพิ่งจะเปลี่ยนช่วงล่างมา แล้วมันมีเสียงดังที่บริเวณห้องเครื่อง มันเกิดจากสายพานหรือเปล่าครับ
เพิ่งจะเปลี่ยนเครื่องเหรอฮะเปลี่ยนเครื่อง
เพิ่งจะเปลี่ยนช่วงล่างค่ะ
เพิ่งจะเปลี่ยนช่วงล่าง
แล้วมันมีเสียงดังที่บริเวณห้องเครื่อง
ดังในดังแบบไหนมันต้องบอกสื่อเสียงมาด้วยเพราะว่าถ้ามันไม่สื่อเสียงมันยากที่จะคาดเดานะเพราะว่าเสียงแต่ละอย่างที่ในอุปกรณ์ของเครื่องยนต์มันก็มีเสียงที่แตกต่างกันนะฮะถ้าเสียงแหลมวีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเสียงสายพานถ้าเสียงมันเสียงกัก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 อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเสียงวาล์วเคกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หรือไม่ถ้าเป็นเสียงลักษณะของ
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
ที่เป็นลักษณะของอาการที่ก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของการขยายตัวของแผ่น กันความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ต้องบอกรายละเอียดนะฮะ
ค่ะ
คงจะยากจากที่จะวิเคราะห์นะครับ
ยังไงรบกวนขอเสียงด้วยแล้วกันสื่อเสียงด้วยนะคะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยโทรเข้ามาคุยกันเนี่ยจะสะดวกที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชมจะได้มีการถามตอบกันได้ด้วยนะคะงั้น
ขอเสียงด้วยนะฮะ ครับ เดี๋ยวไม่มีคนขอส่งเสียงกันมายุ่งเลยฮะ
ส่งเสียงหิ้วข้าวกันเนี่ยเหรอคะ
ขอเสียงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ประหนึ่งว่าเปิดคอนเสิร์ตอย่างนี้อ่ะโอเคระหว่างรอสายยังโทรเข้ามาได้อยู่นะคะหมด SS ขึ้นมาอาจารย์ช่วยตอบให้ก่อนเนาะคัมรี่ค่ะรุ่นไฟไม้บรรทัดหมายถึงตัวไฟท้ายเขาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ครับ
ควันขาวค่ะน้ำมันเครื่องหายแต่แรงไม่ตกสาเหตุเพราะอะไร
มันก็ถือว่ามันเป็นกำลังอัดก็ยังดีอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่า แหวนลูกสูบคุณหลวมนะครับ
ค่ะ
การกวาดน้ำมันเครื่องที่ผนังกระบอกสูบไม่สามารถทำได้มีอย่างมันมีประสิทธิภาพก็คือมีน้ำมันเครื่องตกค้างในห้องเผาไหม้ก็ทำให้เกิดควันขาวขึ้นครับนั่นแหละ
ค่ะ
ควันขาวนั้น ก็คือการเผาไหม้ของตัวน้ำมันเครื่องแล้วก็กลิ่นทำให้กินน้ำมันเครื่องครับ
โอ้ โอเค
คือพูดง่ายๆกับถ้าจะพูดไปแล้วก็คือเริ่มจะป่วยอ่ะแต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นแบบ
อืม
ป่วยแบบลุกไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ ก็คือแสดงอาการแต่ยังไม่ถึงกับเป็นหนักมาก
ครับ ครับ
ก็ยังที่จะแก้ไขกันได้ทันอยู่นะคะ
ครับ
โอเคข้อต่อไปค่ะถามถึง Honda ระหว่างนะคะ Honda Amaze นะคะกับตัว Nissan Almera รุ่นไหนคือเลือกใช้รุ่นไหนดีกว่า
เหมือนกันทั้งคู่นะครับหรือคือมีปริมาตรความจุกระบอกสูบขนาด 1,200 ซีซีเท่ากันแต่ว่าAmaze
ค่ะ เท่ากัน
มันก็จะเป็นอะไรที่ ก็คือถามว่า ค่อนข้างจะอัปเดตกว่า กับตัวอันมิล่า
Almera
นั้นเขาก็ออกมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
แต่หลายคนก็วิตกกังวลนะครับเพราะว่า รูปโฉมนมพันธุ์ของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเอาเทียน่ามาย่อส่วนแล้วก็ เกรงว่าจะ แบกน้ำหนักของตัว body ไม่ได้เพราะว่า body เนี่ยถ้าใส่เครื่อง 1,600 หรือ 1,800 ก็ยังได้เลยนะครับก็คือสามารถที่จะรับ
อืม
คือ body นั้นสามารถที่จะรับเครื่องยนต์ตัวนี้ได้
ค่ะ
แต่ขนาด 1,200 ซีซีก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะทำให้มันอืดแต่ประการใดนะครับเขาก็ยังเน้นในเรื่องอัตลักษณ์ของความเป็นนิสสันอยู่ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสบายอะไรค่อนข้างจะครบครัน
ค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่า อย่างที่ผมเคยตั้งฉายาไว้นะฮะว่าเป็น รถคุณหนูนะครับ
อืม
เพราะว่าตัว รุ่นของเขาเนี่ยอย่างเทียน่าเนี่ยเราก็เรียกว่ารถของ เถ้าแก่เนี้ยนะฮะก็เนี่ยรถคุณหนูก็คือมีอะไรพร้อมค่อนข้างจะพร้อมทีเดียวครับ
ค่ะ อื ม
ส่วนของ Amaze นั้นบอกได้เลยครับว่า มันเป็นรถที่ได้มีการพัฒนาการทั้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ช่วงล่างนะครับแต่ก็รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสุขสบายอะไรต่างๆนี้ก็ ครบครันพอ ครบครันทีเดียวครับคือพูดง่ายๆก็คือว่า
ค่ะ
เหมือนกันใส่เครื่อง 1,500 ก็ใส่ได้อะไรก็ได้ถ้าเกิดในกรณีที่เครื่อง
อืม ค่ะ
1,200 นั้นเกิดเสียหายไปอะไรนะฮะ
อืม
ก็
ไปทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ฮะก็คืออยู่ที่การบริการหลังการขายว่าคุณพอใจของใครมากกว่า
แต่อเมสจะสดกว่า อ๋อ ค่ะ
นะ
โอเค ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ <laughs> ไปที่ข้อต่อไปเนาะ
ฮะ
SMS นะคะผมใช้ Honda City ครับเวลาที่ขับเนี่ยปล่อยมือแล้วมันจะเอียงซ้ายและค่อนข้างมากด้วย
อืม
ตอนที่จอดรถใส่เกียร์ว่างเอาไว้นะคะเข็นรถรถเลี้ยวออกซ้ายพวงมาลัยหักมาทางซ้ายเอง
อืม
คือเวลาขับออกไปที่ความเร็วสัก 40-60 เนี่ยเกิดอาการล้อหน้าสั่นเหมือนล้อมันคดหรือว่าตัวโช้คมีปัญหาสั่นมากที่ความเร็วเลย
อืม อืม ครับ
80 ขึ้นไปตอนนี้เลยไม่กล้าขับแล้วเพราะว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุก็เลยอยากจะสอบถามว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรและจะแก้ไขยังไง
ย้อนกลับไปว่าเป็นรถมือหนึ่งหรือรถมือสอง
อ๋อ
ถ้ารถมือหนึ่งคุณก็ต้องจะรู้ปัญหาว่าคุณจะต้องไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งเช่น
ค่ะ
ไปกระแทกฟุตบาทหรือตกหลุมอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นรถมือสองเนี่ยก็คือก็คงจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งคุณไม่เคยทราบมาก่อน
อืม ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นลักษณะนี้ก็คือศูนย์รถศูนย์ล้อไม่ได้
ค่ะ
นะครับศูนย์ล้อไม่ได้แล้วก็อันที่สองก็คือ ที่อาการสั่นที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ มุมที่เรียกว่าเป็นมุม caster นะฮะมุมที่ล้อมันจะต้องอยู่ในลักษณะแบบมันคือไปคือเนี้ยล้อด้านขวาอาจจะตรงแต่ล้อด้านซ้ายอาจจะแบะมันก็ไปแบบลักษณะนี้ก็คือมันก็จะพาจูงไปทางกินทางซ้ายตลอดเวลา
ค่ะ
ฉะนั้นจะต้องหนึ่งไปปรับศูนย์ก่อน แล้วการตั้งศูนย์เนี่ยร้านตั้งศูนย์ถ่วงล้อจะทราบว่า มันปรับได้ไม่ได้รถคันนี้อาจจะต้องไปมีอุบัติเหตุอะไรมาสักอย่างหนึ่งซึ่งทางตั้ง ร้านตั้งศูนย์ถ่วงล้อจะรู้สาเหตุเพราะว่า ถ้ามันตั้งได้ก็คือจบแต่ถ้ามันตั้งไม่ได้ก็หมายถึงว่าอันนี้เราคงจะต้องมีการเปลี่ยนปีกนกนะ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือปีกนกเนี่ยอาจจะ
ปีกนก
คดงอหรืออะไรประมาณนั้น
ค่ะ ปีกนกอาจจะได้รับความเสียหายมาใช่ไหมคะเขาบอกเขามีเพิ่มเติมมานิดนึงเขาบอกว่าบางคนก็บอกเขาบอกว่าเป็นที่ลูกหมากอันนี้ใช่หรือเปล่า
นะฮะ ครับ ลูกหมากเนี่ยมันจะมีอาการ ดังเสียงดังในขณะที่วิ่งไปเนี่ยก็เช่นถนนพอผิวการจราจรไม่เรียบเนี่ยมันก็จะก๊อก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 ดังตลอดเวลาลูกหมาก
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ลูกหมากเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการชแวบ
ค่ะ
คือไม่ได้หมายถึงว่า จะต้องซ้ายอย่างเดียวก็คือมันทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ อ๋อ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ชแวบหรือฉลับอะไรใช่ไหมคะฉลับฉลับไปอย่างนี้เนาะโอ้
ใช่ ครับไม่ได้เอียงซ้ายครับคือเอียงเท่ากัน
โอเค <laughs> อ๋อ
นะฮะลูก นะอันนั้นก็เป็นภาพที่ให้เห็นนะนั่นก็คือลูกหมากตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นลักษณะปกติใช่ไหมคะไม่ได้เสียหายอะไร
คือมันไม่รู้อะครับปกติไม่ถูกแต่ว่าเพียงแต่รู้ให้รู้ว่าลักษณะของลูกหมากคืออะไรเป็น
อ๋อ เป็นแบบนี้โอเค ระหว่างนี้นะคะโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะหรือว่าจะฟังกันเพลินๆเนาะSMS เข้าต่อไปค่ะตอนนี้ผมใช้มิราจอยู่ครับทีนี้เนี่ยล้อแม็กขนาดเดิมเนี่ยขอบมัน14นะคะตัวยางคือ165
ครับ อือฮึ
R6 65นะคะแล้วก็ R14 ทีนี้เนี่ยถ้าจะใส่ยางขนาด195 65 R14 จะได้หรือเปล่า
195 165เนี่ยจริงๆแล้วมันผอมมากเลยนะครับ
16 ค่ะ
ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย165
อันนี้ตัวเดิม
165 6 54เนี่ยมันดูเหมือนว่าจะเป็นรถขนาดเล็กเลยนะคือถ้าเทียบไปแล้วก็น่าจะเป็นรถอย่างพวกมิลาดพวกมัสพวกอะไรงั้นมากกว่า
ใช่
195ก็คือจะหน้ายางก็จะกว้างขึ้นมันก็จะดูดีขึ้นนะครับหน้าสัมผัสผิวการจราจรจะใหญ่ขึ้นก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าความสูงของแก้มยางยัง65เท่าเดิมแล้วก็เส้นรอบวงล้อก็ยัง14นิ้วเท่าเดิมฉะนั้น195นะฮะ195ผมว่าก็โอเคครับ
ค่ะ ใช่ โอเคค่ะ
ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป
โอเคแหมวันนี้เหมือนจะได้เคลียร์ SMS จังเลยนะคะ
ครับ
วีโก้ 2.5 ค่ะอาจารย์คะปี 05 วิ่งมาประมาณ 190,000 กิโลเมตรแล้วล่ะมันมีอาการแบบนี้ค่ะมันมีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กคล้ายๆกับเสียงวาวแต่ว่ามันจะดังแค่แป๊บเดียวแล้วก็จะหายไปแล้วก็จะมีอาการของรอบตกขึ้นมาเพิ่มด้วยสาเหตุมันเกิดจากอะไร
อืม อืม ไอ้ดังที่ดังเนี่ยมันดังตอนสตาร์ทหลังจากที่สตาร์ทแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันดังตลอดเวลานี่ก็ต้องบอกด้วยนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าลักษณะที่คำถามนี้ออกมาเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะดังตอนที่หลังจากสตาร์ทแล้วแน่นอนครับไอ้เสียงดังกักกักกักเนี่ยก็คือมันก็เป็นเสียงในระยะต้นที่ฝักบัวในการดูดน้ำมันเครื่องขึ้นมาหล่อลื่นนั้นมันอาจจะยังขึ้นมาไม่ยังหล่อลื่นขึ้นมาที่ฝาวาล์วไม่ทัน
ค่ะ
มันก็อาจจะมีเสียงดังตรงนี้เกิดขึ้นได้ แต่ว่าอีกอันนึงนะครับ
อืม ค่ะ
ที่บอกว่า
มีรอบตกเพิ่มด้วย
มีรอบตกเพิ่มด้วยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฉีดระบบไฟฟ้ามากกว่านะครับ
อืม
ระบบไฟหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการฉีดจ่ายน้ำมันไม่เสถียร
ค่ะ
เป็นไปได้อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องปั๊มแรงดันสูง
อ๋อ
ก็คือปั๊มอาจจะมีความเสียหาย
ค่ะ
แล้วก็ได้นะครับพอปั๊มมีความเสียหายปั๊มแรงดันสูงเนี่ยก็คือมันไม่สามารถจะฉีดจ่ายไปยังสี่สูบเนี่ยก็จะทำให้
อืม ค่ะ
กำลังตกลงมา กำลังตกรอบก็ตกครับ
อ๋อ ค่ะโอเคแหมได้ไปหลายข้อเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตสลับไปรับสายบ้างสายแรกวันนี้มาแล้วเนาะสายจากกาฬสินธุ์ค่ะคุณธนากรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับคุณธนากรเชิญครับ
ครับผม คือใช้โตโยต้าโคโรนาเครื่อง 2000 หน้ายิ้มนะครับปี
ครับ
93 เกียร์ออโต้ครับ
ครับ
ช่วงเวลาตอนเช้านี่สตาร์ทเครื่องสมมติว่าอุ่นเครื่องเนี้ยถ้าสมมติประมาณสัก10 นาทีถ้าพัดลมความร้อนถ้าสมมติว่ายังไม่เดินเนี้ยแล้วเวลาขับไปนี่เกียร์มันจะไม่เปลี่ยนแล้วมันจะเป็นอะไรครับ
พัดลมความร้อนยังไงนะครับ พัดลมความร้อนยังไงนะครับ
ถ้าพัดลมไอ้พัดลมหมายถึงว่าพัดลมหน้า เครื่องหน้าหม้อน้ำอ่ะตัวพัดลมไอ้เนี่ยมันถ้าสมมติว่ามันยังไม่เดินอย่างเงี้ย
ครับครับ
อ๋อ
เวลาถ้าออกรถไปเงี้ยมันเกียร์มันจะไม่เปลี่ยนแต่ถ้าสมมติว่าถ้าพัดลมมันเดินแล้วพัดลมระบายความร้อนมันเดินแล้วเนี่ยเกียร์มันจะเปลี่ยนแล้วมันจะ เปลี่ยน
ครับ
แต่ถ้าพัดลมระบายความร้อนมันไม่เดินเนี่ย
ครับ
เกียร์มันจะไม่เปลี่ยนเนี่ย <coughs> มันเป็นเพราะอะไร
จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของระหว่างพัดลมกับเกียร์เลยนะครับแต่เป็นเรื่องของอุณหภูมิของเครื่องยนต์ เพราะว่ารถมันอายุอานามมันเยอะแล้วฉะนั้นคุณจะต้องใจเย็นนิดนึงในการที่จะต้อง warm up เครื่องยนต์ให้มันได้อุณหภูมิที่คงที่นั่นก็หมายถึงอุณหภูมิไม่ใช่อุณหภูมิที่คงที่อุณหภูมิที่เหมาะสมเช่น 90 องศาเซลเซียสนะครับเพราะว่า เครื่องยนต์เนี่ยมันทำงานแล้วเนี่ยมันก็น้ำมันเครื่องก็ขึ้นมาหล่อลื่นแล้วเลยแล้วแต่ว่าความร้อนมันยังไม่ส่งผ่านไปที่เกียร์ นะฮะ น้ำมันเกียร์ยังไม่มีความร้อนมันก็ไม่มี pressure ไม่มีแรงดันที่จะปรับทำให้เกียร์นั้นเกิดการปรับเปลี่ยนได้ ดังนั้นก็คือทิ้งทุกครั้งเนี่ยนะครับก็คงจะไม่สามารถที่จะมานั่งบิดกุญแจปึ้งสตาร์ทรถติดปั๊บเข้าเกียร์ไปได้เลยคงจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้วนั่นจะต้องมีการให้เครื่องยนต์มีความร้อนก่อน นะฮะถึงจะไปได้ นะครับฉะนั้น
อ๋อครับ
ไอ้ที่ภาวะเขาเพื่อทำไมถึงคุณได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าพอพัดลมทำงานปั๊บเกียร์ถึงเปลี่ยนก็นั่นนะฮะเพราะว่าอุณหภูมิความร้อนเครื่อง มันทำแล้วดังนั้นไอ้พัดลมที่ติดตั้งไว้อยู่เนี่ยมันเป็นพัดลมอัตโนมัตินะครับพอความร้อนของเครื่องพอความร้อนที่เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยพัดลมก็จะทำงาน นะครับก็คือการระบายความร้อน
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับ
ให้กับเครื่องยนต์หรือว่าให้กับทาง หม้อน้ำหรือว่าคอยร้อนของระบบแอร์
ครับผม อ๋อ ครับครับ
นั่นแหละครับ ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างยังทำงานปกติเพียงแต่ว่าช้าลงเท่านั้นเอง
อ๋อครับผม
ครับ
ก็สังเกตว่าแบบถ้าสมมุติว่าสตาร์ทเครื่องสักประมาณสัก15 นาทีขึ้นไปถ้าพัดลมระบายความร้อนมันเดินแล้วเนี่ยถ้าสมมติออกรถเนี่ย
สังเกตได้ที่มาตรเอาอย่างนี้ครับไม่
โอเคเกียร์มันก็จะเปลี่ยนให้ มันจะลื่นๆไปให้อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่า พัดลมมันระบายความร้อนยังไม่เดินเนี่ยมันบางทีมันเหยียบขึ้นรอบมันขึ้น 3,000กว่ารอบ
ครับไม่เสมอไป
เกียร์มันก็ไม่เปลี่ยน
นะครับเอาเป็นว่าให้สังเกตที่มาตรวัดความร้อนนะครับว่ามาตรวัดความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นไปในระดับเกือบ 50% ของมาตรวัด
กลางครึ่งกึ่งกลางระหว่างกึ่งกลางใช่ไหม
ประมาณนั้นครับจะอยู่ประมาณนั้นแล้วก็เราก็ได้แล้วครับ แต่ทีนี้ก็พอดีบังเอิญคุณมีตั้งข้อสังเกตไว้ว่าพัดลมมันทำงานแล้วก็ถึงจะเข้าเกียร์ได้ก็เอาตามนั้นก็ได้
อ๋อ อ๋อครับ ครับผมครับ
<laughs> นะฮะ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับยินดีครับคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ธนากรครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดีเหมือนกัน
โอ้อีกสายหนึ่งหลุดไปสายจากลพบุรียังไงติดต่อกันใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
ครับ
029349258-9 หยิบ SMS ขึ้นมาถามกันต่อ ผมขับวีโก้ครับ เครื่อง 2.5J เครื่องเดิมไม่ได้แต่งอะไรเลยด้วยอาการเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
สตาร์ทติดปกตินะคะ ภายในครั้งเดียว แล้วสัก1วินาทีเนี่ยมักจะวูบดับเองค่ะ
อืม
ต้องเหยียบคันเร่งเอาไว้ถึงจะไม่ดับ แต่ก่อนก็เคยเป็น แต่ว่าจะเป็นแค่ช่วงเช้า เป็นได้สัก 2-3 วันก็หายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ
อือฮึ
ตอนเย็นๆบางทีก็เป็นเหมือนกัน
อืม
รถใช้มา 8 ปีละนะคะ วิ่ง 80,000 กว่าๆเองโอ้
คือใช้น้อยเกินไปผมว่าน่าจะไปทำการแยกเขาเรียกภาษาเขาเรียกว่าแย
อืม
กน้ำที่กรองดักน้ำนะครับกรองโซล่านั่นแหละ
ค่ะ อืม
เพราะว่าอาจจะมีปริมาณของน้ำเข้าไปเจือปน
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ทราบว่าเปลี่ยนกรองดักน้ำมั่งหรือยังกรองโซล่านะครับ
อืม
ให้ไปทำการเปลี่ยนซะเพราะว่ารถเนี่ยในระยะประมาณ 40,000 กิโลนะฮะ 40,000 ถึง 50,000 กิโลเนี่ยควรจะต้องทำการเปลี่ยนกรอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะว่าเรื่องน้ำมันโซล่าเนี่ยมันมาตรฐาน ในแต่ละสถานีบริการน้ำมัน มันไม่ได้มีมาตรฐานเดียวนะ
อ๋อ
มันก็แล้วแต่ว่าปั๊มไหนปั๊มเล็กปั๊มใหญ่ปั๊มไหนมีได้รับการตรวจเช็คของทาง
ค่ะ
เจ้าพนักงานพลังกรมพลังงานอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
เพราะถังน้ำมันที่ฝังอยู่ใต้ดินในสถานีบริการน้ำมันบางที่บางแห่ง ไม่เคยได้ผ่านการตรวจตราเลยก็
ค่ะ
อาจจะประเภทมีสิ่งสกปรกนะฮะหรือว่ามีน้ำการรั่วซึมมีน้ำเข้าไปอยู่ปะปนอยู่ในถังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่น้ำมันใกล้หมดนี่แหละนะครับก็จะมักจะเป็นปัญหาแล้วก็จะเราบางทีเราก็ไปเติม
ค่ะ
ไปอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิด มีน้ำเข้ามาอยู่ในระบบท่อทางเดินเชื้อเพลิงของเรา นะครับก็ถึงได้มีกรองโซล่าไว้1ตัว
ค่ะ
นะ
อ๋อก็ไปดูกันที่กรอง
กรองโซล่าก่อนครับเพราะว่ามันไม่ยอมจ่ายแล้วล่ะมันก็คือหมายถึงว่าน้ำมันถ้ามันไม่มามันก็ดับนะฮะ
ค่ะโอ้ ค่ะ ค่ะ
แน่นอน
<laughs>
<laughs> ครับ
โอเคไปกันต่อค่ะกล่องถ้าติดกล่อง ECU นะคะ กล่อง ECU
Electronic Control Unit
แล้วก็เป็น ECU
อะไรฮะ เป็นกล่อง ECU คือนะ
มีนี่เพิ่มมาด้วย
มาดู อะไร
<laughs> ไม่คุ้นไงคะ จะใช่ตัวที่
มันเป็นชื่อฮะ
อ๋อโอเคชื่อเฉพาะเขาเนาะ
ชื่อเฉพาะครับ
อ่ะไม่เอ่ยถึงนะ <laughs> เขาบอกว่าวิ่งได้ประมาณสัก
อืม
50-60 กิโลเมตรค่ะแล้วปรากฏว่าเครื่องมันตัดความเร็วไปนะคะ
อืม
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าความร้อนมันไม่ขึ้นใช้น้ำมัน
อืม
V Power
ครับ
ต้องวิ่งจัดจ้านอ๋อต้นเขาบอกว่าต้นเนี่ยวิ่งจัดจ้านดีครับแต่ว่าลองเปลี่ยนกล่องเป็น Pro Speed อันนี้ผมพูดได้ใช่ไหมเปลี่ยนกล่อง Pro Speed นะคะก็เหมือนเดิมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรครับ
อ่าฮะ กล่องคิวปิดตัวนั้นก็คือเป็นที่ตัวกล่องฮะคือต้องไปปรับจูนที่ตัวกล่องเอา
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ากล่องบางทีมันก็บางทีมันมาติดตั้งแล้วแล้วก็บางทีบางครั้งคนติดตั้งก็ไม่ได้มีการปรับจูนให้มันอาจจะไปล็อก
ค่ะ
speed ล็อกความเร็ว
อ๋อ
ครับก็คือเพื่อป้องกันส่วนใหญ่แล้วกล่องพวกนี้มันจะทำไปทำงานสัมพันธ์กับพวกตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบ
ค่ะ
เพราะเทอร์โบมัน
อ๋อ
boost มากเนี่ยเดี๋ยวมันก็กระจาย
ค่ะ
นะ มันก็กระจายเขามันก็เลยจะมีการตั้งเป็น limit เอาไว้นะครับ
ค่ะ
ว่าไม่ให้ คือตอนนี้ก็ไปปรับแก้เอาพวกของที่ดัดแปลงอะไรพวกนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกครับมันอยู่ที่ช่างในการติดตั้ง
ค่ะ อืม
นะ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเป็นกล่องไอตัว Pro Speed นี้แล้วทุกอย่างเหมือนเดิมอันนี้คือก็ปล่อย
ก็นั่นไงก็ปล่อยเพราะมันถูกเซต
ก็ ไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ใช่เพราะมันถูก memory ถูกเซตเอาไว้แบบนั้นนะ
อ๋อโอเค ECU ตัวเดิมก็ช่างมันเถอะอย่างนี้เนาะโอเค
ครับ ฮะ
ข้อต่อไปค่ะจาก SMS นะคะระหว่างนี้โทรเข้ามาได้อยู่นะคะ 029349258-9 ส่งเสียงมาคุยกันหน่อยค่ะ
ครับ
ไป SMS ขอคำแนะนำด่วนด้วยค่ะอาจารย์แต่ว่าอยู่ข้อท้ายๆเนาะขอคำแนะนำด่วนครับ
ครับ
วีโก้ตัว E 2005นั่นนะคะ2005
อืม
สตาร์ทเครื่องแล้วบางครั้งไฟตัว ABS มันโชว์มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับอ๋อ
ก็แสดงว่าผิดปกติเลยฮะถ้ามัน
ตกใจ
ไม่ผิดปกติก็เหมือนคือมันไม่โชว์
ค่ะ
สัญญาณไฟที่มันเกิดขึ้นที่หน้าปัดมันแสดงถึงการ ถึงความผิดปกติของการทำงานของระบบนั้นๆ
ค่ะ
นะครับเซ็นเซอร์ที่ของ ABS อาจจะเกิดการสกปรกนะฮะเกิดการสกปรกเพราะว่ามันอยู่ในใกล้ๆกับบริเวณล้อ
อ๋อ อื
นะฮะด้านใน
ม
ดังนั้นอาจจะทำความสะอาดก่อนอันดับแรกนะฮะนั่นก็คือการค่าใช้จ่ายซึ่งมันก็จะไม่สูงมากนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่อง ABS เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะโชว์มันอาจจะเพิ่งจะสกปรกก็ล้างก็หายแต่ว่าถ้าคุณเข้าไปที่ศูนย์แล้วศูนย์เขาจะเปลี่ยนหมด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เวลาเปลี่ยนทิ้งก็อย่างน้อยก็มีตัวเลข5หลักนะฮะ
โอ
ขึ้นไป้ แล้วก็ไม่ใช่5หลักเดียวด้วยนะฮะก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
20,000 อัพด้วยฮะสำหรับ้อุปกรณ์ชุด
โอ
ABS คือ Anti Lock Brake System ตัวนี้อย่างนั้นทำความสะอาดซะก่อน
ค่ะ อืม เริ่มต้นจากน้อยๆก่อนนะคะทำสารก็น่าจะหายเนาะ
ครับ ฮะ
อันนี้ก็เป็นกรณีของการที่ไฟ ABS โชว์แต่ว่าบางครั้งบางทีหลายท่านที่ถามเข้ามาว่าเป็นรูปเครื่องบ้างรูปอะไรบ้างอันนี้ก็หมายถึงว่ามีความผิดปกติบางอย่าง
ใช่ครับเพราะว่าบางอย่างที่เป็นปัญหาอยู่ที่เครื่องมันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นอะไรอย่างเช่น
ในรูปเครื่อง ค่ะ อืม
อาจจะมีเรื่องของการอ่านค่าเชื้อเพลิงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า
ค่ะ
B10 C10 หรือว่าค่าออกเทนอะไรต่างๆพวกนี้มันพอความร้อนที่มันเกิดขึ้นในเครื่องยนต์มากๆมันก็ไม่รู้จะฟ้องยังไงแต่ว่ามันไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อืม ค่ะ อืม
ตัวเซนเซอร์วัดความร้อนนะที่เป็นเทอร์โมสตัตอะไรพวกนี้มันไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ อืม
มันก็เลยฟ้องออกมาว่าตอนนี้มันก็เลยฟ้องเป็นรูปเครื่องยนต์
ค่ะ
อันนั้นก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรถรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า T-belt
อืม
T-belt คือ timing belt หรือว่าสายพาน timing นะครับสายพานราวลิ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะโชว์เป็นรูปเครื่องเหมือนกันเมื่อถึงระยะเวลาที่มันควรจะต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันก็จะมีการ memory เข้าไปไว้ในกล่อง ECU
ค่ะแล้วไล่ดูที่อาการว่าอาการเป็นยังไงถึงจะรู้
ใช่
ความผิดปกติอีกทีหนึ่งนะคะแต่นี่ก็ดีเนาะที่เป็นตัวไฟ
ครับ
ABS ก็เลยทราบนะคะเป็นจุดนี้เนาะอ่ะข้อต่อไปค่ะระหว่างรอสายคุณผู้ชมนะคะ
อืม
อ่ะมีสายเข้ามาอ่ะผมรอรับสายเลยแล้วกันนะคะ สายต่อไปมาเลยค่ะ <laughs> จากเชียงใหม่คุณไพโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมฮะ
สวัสดีครับคุณไพโรจน์ครับเชิญครับ
ครับผมเป็นรถนิสสันนะครับรถนิสสันซันนี่นะครับ
ครับ
อืม
มัน รอบมันตกอะครับ โดยที่ มันไม่ใช่เป็นแบบเครื่องรอบสะดุดสะดุดนะครับเพียงแต่ว่า สมมติว่าขับไปติดไฟแดงปุ๊บมันก็ตกเลยครับ
เวลาที่เราเข้าเกียร์ว่างใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผมเป็นบางครั้งนะครับบางที
แล้วก็ การตกของมันนี่ไม่ได้ตกแบบอยู่เฉยๆฮะตกขึ้นขึ้นลงลงสวิงสวิงงี้ป่ะฮะ
วิ่งวิ่งอยู่ก็ตก อ่าใช่ครับผม
ครับ อันนั้นเป็นตัวควบคุมรอบเดินเบาหรือว่าที่เรียกว่า idle speed control ครับ
ครับผม
ตัวนี้ต้องไปอาจจะส่วนใหญ่นะครับก็คือมักจะเสียแล้วเสียเลยก็อาจจะหามาเปลี่ยนได้ครับก็คือไปเอาเป็นมือสองก็ได้ครับ
อ่าฮะ เขาเรียกตัวอะไรครับอาจารย์ครับ
ตัวเอาควบคุมรอบเดินเบาครับ
ควบคุมรอบเดินเบาใช่ไหมครับ
ครับเช่นว่า idle speed control ฮะ
Idle Speed Control
ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เพราะตัวลักษณะนี้มันก็ทำงานก็คือมันจะสวิงสวิงขึ้นสวิงลงสวิงขึ้นสวิงลงก็คือไม่นิ่งเพราะว่ามันเหมือนกับมันไม่ได้ทำการเข้ามาชดเชยแล้ว นะ
ครับผม อ๋อได้ครับ
ถ้าจังหวะไหนที่เราเข้าเกียร์ว่างปั๊บแล้วจังหวะที่แอร์เข้าทำงานนะไม่ใช่แอร์ตัดนะฮะถ้าแอร์
ฮะ ไม่ใช่แอร์ตัดครับไม่ใช่แอร์ตัด
ถ้าแอร์ทำงานเมื่อไหร่ปั๊บทีมันดึงกำลังพรวดเดียวเครื่องดับเลย
ซึ่ง อ๋อฮะแต่ว่าบางที ระหว่างวิ่งอยู่มันก็มีโอกาสตกอะครับเคยมีครับแล้วก็ต้องชิดซ้ายเข้าเลยจดแล้วก็ดับเลยครับ
ครับเคยมีเหมือนกันเพราะว่าจังหวะนั้นก็คือมันฉุดกำลังเครื่องรอบแอร์ทำงาน
อ๋อ ครับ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 ได้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
ครับ ครับครับยินดี
ขอบคุณค่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วางสายเจียงใหม่ รับสายลพบุรีต่อค่ะ คุณวีระมาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณวีระค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีระครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับคุณวีระ
ครับ พอดีผมใช้ รถโตโยต้าโคโรนาปี95นะครับ
ครับ
แล้วสาย ผมไม่เปลี่ยนไดชาร์จมันเสียแต่ไปเปลี่ยนไดชาร์จของเชียงกง
ครับ
แล้วพอเปลี่ยนไปปุ๊บ แล้วก็เอามาขับช่วงแรกที่จะสตาร์ทเนี่ยมัน เร่งคันเร่งปุ๊บมันจะดังอือ ระยะหนึ่งประมาณสัก200-300 เมตรแล้วเครื่องมันก็จะเดินปกติ
อืม
ผมแล้วพอผมเอาไปถามทางร้านที่เปลี่ยนเขาบอกว่าก็มันก็ได้มันไม่เป็นไรมันปกติ
ครับ
แต่ทุกวันนี้คือทำไปแล้วมันก็ไม่หายครับแต่มันก็วิ่งได้ขับได้
คือเป็นระยะแรกเท่านั้นเองที่เกิดการอืดตัวไม่โดยที่
ว่าไงนะครับ
เป็นระยะแรกใช่ไหมครับที่เราเหยียบคันเร่งแล้วมันไม่ไป ใช่ไหมฮะ
คุณวีระได้ยินเสียงอาจารย์รวิพลไหมคะ
ได้ยินไหมครับ
ฮัลโหล
อ่า
เป็นระยะแรกใช่ไหมครับที่เราเข้าเกียร์แล้วเติมคันเร่งแล้วมันไม่ออกมันไม่ไป
ใช่ใช่เกียร์ออโต้ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เป็นทุกครั้งเลยใช่ไหมในการออกตัว
ใช่ใช่ครับ
อืม
อาการนี้มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับไดชาร์จเลยครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรไม่ทราบครับ
ไดชาร์จเนี่ยจะไดชาร์จมีหน้าที่ที่จะเวลาเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วไดชาร์จก็จะส่ง เอาชาร์จไฟนะครับแล้วก็ไปป้อนกลับเข้าไปหาแบตเตอรี่ นะไอ้ที่ลักษณะของการที่มันไม่วิ่งเนี่ยมันบังเอิญเป็นความเหมาะเจาะที่คุณไปเปลี่ยนไดชาร์จนั่นก็คือปัญหาเรื่องของ แผ่นคลัตช์นะครับ
ครับ
ในลูก torque converter ของเกียร์อัตโนมัติ แผ่นคลัตช์นะฮะเข้าใจไหมฮะ แผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะเป็นแบบแผ่นหลายๆแผ่นมันไม่เหมือนกับแบบแผ่นคลัตช์ที่อยู่ในเกียร์ธรรมดา เพราะเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแผ่นเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นก้อนๆๆๆเป็นวงกลมแต่ไอ้แผ่นพวกนี้มันจะเป็นแผ่นกลมๆแล้วก็มีหยักหยักหยักรอบแล้วก็จะเป็นแผ่นเล็กๆบางๆนะฮะประมาณ 5-6 แผ่น 7 แผ่นแล้วแต่รถแต่ละชนิดแต่ละประเภท นะครับแผ่นคลัตช์ทั้งหมด อีกอันนึงแนะนำว่าอันดับแรก
ครับ
ผมไม่ฟันธงไปที่แผ่นคลัตช์อย่าง ทั้งหมด
ครับ
ผมคิดว่าให้คุณไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ดู อาจจะเกิดการสกปรกแล้วก็ทำให้ pressure แรงดันไม่พอ ทำให้รถไม่วิ่ง นะ ลองดูครับเพราะว่ามันไปแต่รอบเครื่องใช่ไหมครับแต่รถไม่วิ่ง
ครับครับ
นั่นแหละลองไปทำลองเปลี่ยนถ่ายตรงนี้ดูก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วยังไม่หายก็อันนี้ก็น่าจะฟันธงไปที่ตัวแผ่นคลัตช์ของเกียร์ครับ นะฮะ
มีเพิ่มเติมไหมคะคุณวีระ
เนี่ยเข้าใจไหมฮะ คือคงก็ต้องการทำการ
ครับครับครับ
overhaul เกียร์นะแต่ว่าการ overhaul เกียร์กับซื้อเกียร์มือสอง มีผลเท่ากันครับราคาใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
อีก3 นาทีสุดท้ายอีกสักสายหนึ่งเนาะจากกรุงเทพค่ะ
ครับ
คุณวิสุทธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ครับผม
พูดได้เลยครับ
ครับขอสอบถามเรื่องรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ครับ
ครับ 2.2 หรือ 3.2 ครับ
สองครับเดี๋ยว ฟอร์ดเรนเจอร์แล้วครับฟอร์ดเรนเจอร์ปี2003แล้วครับ
อ๋อตัวเก่าฮะเป็นเทอร์โบหรือเปล่าครับ 2005 XLT เทอร์โบครับยังไงครับ
ครับผม เทอร์โบครับเทอร์โบครับเทอร์โบครับ ครับพอดีแบตเตอรี่หมดตอนนี้ผมดันนะครับดันตอนนี้หัวเผาขาดครับ ครับหัวเผาขาดตอนนี้ผมเปลี่ยนหัวเผามา
อ๋อครับ
ตอนนี้เวลาผมใช้อยู่สตาร์ทต้องเผาหัวถึง3-4 ทีถึงจะติดนะครับทำไม
โอ้ ไอ้ที่เปลี่ยนหัวเผาเนี่ยของใหม่หรือของเก่า
ของใหม่ครับของใหม่ครับ
ทั้งสี่หัวเลยหรือเปล่าหรือว่ามี
สี่หัวแล้วครับเปลี่ยนขาดสี่หัวเลยครับ
ทั้งสี่หัวแล้วเป็นของมันแน่นอนนะฮะ
อ๋อไม่แน่ใจครับพอดีผมซื้อเขา <laughs> ต้องใช้ของมันเลยครับ
ก็ต้องเป็นของมันครับเพราะว่าหัวเผามันไม่ใช่ว่ามันจะใช้เหมือนกันได้ทั้งหมดนะฮะ
ครับก็ผมบอกว่า Ford Ranger แล้วครับ Ford Ranger เขาก็จัดมาให้แล้วครับ
เขาจัดมาให้เลยนะหมายถึงว่าทางร้านขายพวกอะไหล่รถเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมครับครับ
แล้วทีนี้มันทำไมมันต้องใช้เวลานานถึงขนาดนั้นเลยเหรอเป็นต้องเกือบ
ครับโอ้โหใช้ขนาดผมติด วิ่งไปทางไกลนะครับพอดับแล้วก็ต้องเผาหัวแล้วครับงั้นไม่ติดไปเลยครับ <laughs> เผาถึง3 หนนะครับ
จริงๆรถรุ่นนี้รถปีพศที่คุณบอกเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องไป เผาหัวกันนานเนกาเลแบบนั้นเลยจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรถยุคเก่าที่มันเป็นขดลวดอะไรที่ต้องมานั่งดูที่ขดลวดที่หน้าปัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะถูกต้องนะฮะตัวเผาหัวตัวเนี้ยนะฮะ
โอ้มันวัดมันจะเยอะหรือไงครับ
อะไรนะครับ
วัดเยอะหรือไงครับมันหนักไปหรือว่าไงครับเผาหัว
ใช่ฮะใช่ครับถูกต้องฮะถูกต้องครับ
โอ
คือไป้เอาของนะผมว่าน่าจะไปเอาวัตต์มันมากมากเกินไปแล้วก็ทำให้กำลังในการสตาร์ทหรือว่าการที่จะ warm เผาหัวมันไม่พอ
ครับ โอ้แรกๆที่แรกก็ไม่เป็นไรนะครับพอผมเปลี่ยนหัวเผาไปมันโอ้โหมันต้องเผา
นะ
<laughs> ขนาดจอดเติมน้ำมันเนี่ยครับจะเติมน้ำมันปั๊มนี่ต้องโอ้โหต้องนานนะครับ3 เที่ยวกว่าจะติดนะครับ
เอาทางที่ดีที่สุดของเก่ายังอยู่ไหมครับ
ของเก่าอยู่ครับอยู่ครับ
เอาของเก่านั่นแหละครับไปให้เขาดูแล้วถ้าจะซื้อเป็นของใหม่ เป็นซื้อเอาของเก่าตัวอย่าง
โอ้ช่างไปซื้อรู้สึกว่าจะซื้อของเทียมมาให้หรือเปล่าไม่รู้ครับช่างซื้อหัวละ80 บาท
ก็น่าจะเป็นไปได้ ก็ไปเอาของเก่านี่แหละครับไปเทียบไปให้เขาเทียบเลยครับนะฮะ
ครับผม ครับ
จะดีที่สุดครับ
ครับ
โอเค
มีเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ
โอเ
ครับโอเค
ครับครับ
คขอบพระคุณมากค่
นะครับครับครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับ
ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะที่ถามเพราะว่าเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ
บ
คุยกันต่อไม่ได้แล้วล่ะ มาคุยกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ ย้ำนะคะว่าเรากลับมาเจอกัน 18:20 น.ฝากคุณผู้ชมบอกต่อด้วยนะคะมอเตอร์วาไรตี้พรุ่งนี้กลับมาพบกันวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ อาจารย์รวิพลหม่อมและทีมงานรายการลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I wanna ride it all night long. If you're going my way, well, I wanna drive it all night long. Through all these cities and all these towns, it's in my blood.